มาถึงในช่วงเบรกที่2นะฮะแน่นอนรายการต้นเครื่องนี่นะฮะต้องพาคุณบุกเข้าไปในครัวนะฮะเพื่อรู้ว่าเคล็ดลับการทำอาหารอร่อยของแต่ละร้านเนี่ยเป็นยังไงโดยเฉพาะร้านอนุบาล3นะครับซึ่งตอนนี้พ่อครัวและเจ้าของร้านคนเดียวกันเนี่ยอยู่หน้าผมแล้วนั่นคือน้องบอลนั่นเองน้องบอลสวัสดีครับ โอ้โหนะฮะนี่แหละหน้าตาเจ้าของร้านเดี๋ยวช่วงที่3เราต้องไปคุยกันต่อวันนี้บอลทำโชว์2เมนู
ครับผม
โดยเมนูแรกคือ
ยำเอ็นไก่แซ่บ
ยำเอ็นไก่แซ่บดูในส่วนของ
ใช่
องค์ประกอบส่วนเครื่องปรุงอันนี้คือเอ็นไก่
ใช่แล้วครับเอ็นไก่ เป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ
เป็นชิ้นมาเลยนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
ยำนี่มันต้องใส่แป้งอะไรฮะนี่
อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบครับ
เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปปะ
ทั่วไปครับเป็นแป้งทอดกรอบทั่วไป
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงอย่างหอม
หอมแดงหอมแขหอมใหญ่
ครับ
ครับแล้วก็ผักขึ้นฉ่าย
ซึ่งถ้าทำเป็นลาบใช่ไหมเป็นแซบ
จะออกเป็นคล้ายๆลาบครับมีข้าวคั่วกับพริก
ข้าวคั่วพริกน้ำปลา
ครับผมใช่แล้วครับ
ส่วนตัวนี้คือน้ำจิ้ม
เป็นซอสพริก
ต้องใส่ในเครื่องปรุงด้วย
ใช่ครับต้องใส่ในเครื่องปรุงด้วย
โอ้โห นึกว่าเป็นต่างหากเอาไปจิ้มข้างนอกไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้านครับผม
นี่เนี่ยอันนี้ต้องไปลองดูนะฮะไปเริ่มต้องทำกันเลยดีกว่าเริ่มแรก
โอเค
ทอดไก่
ครับเดี๋ยวทอดไก่ก็อันดับแรกเดี๋ยวเอา แป้งใส่กับเอ็นไก่นะครับผม
จริงๆเมนูนี้เนี่ยสามารถใส่ผงชูรสก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ได้ครับใส่ดีกว่าครับนัว
แต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าบาง
ใช่ครับ
คนถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรบอกทางร้านเลย
ครับผมไม่เป็นไร ครับได้ครับ ก็ส่วนผสมนี้ก็จะมีแป้งแต่ว่าซอสพริกนี้ก็จะเป็นแบบว่าเราก็ใส่เพิ่มสีของเอ็นไก่
อ๋อเหรอ
ครับผม
ไม่ได้ใส่น้ำเหรอนี่
ใส่อยู่ครับเดี๋ยว
ต้องใส่น้ำด้วยใช่ไหมครับ
ใส่น้ำด้วยครับ
ไปหลายร้านมาเนี่ยที่เคยดูนะส่วนมากเขาจะใส่แบบ แต่แป้งไม่มีซอสพริกผมเพิ่งเห็นที่เนี่ยใส่ซอสพริกผสมลงไปด้วย
ใช่ เพราะว่าอยากได้สีของซอสพริกครับ
นะครับ
เติมน้ำก่อน
อ่ะ
ครับ เพราะว่าก็จะมี น้ำลงไปในแป้ง อ่ะคลุกคลุกเข้ากัน
ไฟแรงแค่ไหนนี่
ก็เดือดเลยครับ
เอาแบบปุดๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าไก่มันสุกแบบนี้มันจะลอยตัวหรือว่าเราจะต้องคอยดูสีมันว่ามันสุกหรือไม่สุก
ก็ ถ้าเอาลงเนี้ยมันลอยอยู่แล้วครับ
เราจะรู้ไงดู
ใช่ครับแต่ว่าก็ดูสีแล้วก็ดูส่วนใหญ่ก็จะดูสีของเอ็นไก่อะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ถ้าจะสุกเร็วก็เราก็เอาไปลวกก่อน
เอาไปลวกก่อน
เอาเอ็นไก่ไปลวกก่อนครับ
ลวกก่อนค่อยมาคลุกแป้ง
ใช่แล้วครับเอาลวกก่อนแล้วก็ค่อยมาคลุกแป้ง
อันนั้นจะสุกเร็วขึ้น
ใช่ครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนู ทำมานานแล้วครับตั้งแต่เปิดร้านแรกๆครับ
อ๋อเป็นเมนูประจำร้านว่ากันเถอะ
ใช่ครับก็ เมนูประจำร้านก็จะมีหลายเมนูแต่ว่าสูตรก็จะแปลกออกไปอีก
อืมครับ
หน้าตาของอาหารก็ จะออกไปอีกทางหนึ่งจากร้านอื่น ครับผม
อืมก็จะได้อรรถรสแตกต่างกันว่างั้นเถอะ
ครับ ครับสีมันก็จะออกเข้มๆหน่อย
อ่าฮะ
ครับ แล้วเราก็เริ่มวิธีการคลุก ครับ ก็อันดับแรก เราก็ใส่ ไอ้ข้าวคั่ว ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเยอะก็ ลองใส่เยอะดูแต่ว่าที่ร้านไม่ได้ใส่เยอะมากมันจะเหนียว
อ๋ออ๋อคือยังให้มันได้กลิ่นความหอมของข้าวคั่ว
ครับ ใช่แล้วก็มีพริก แล้วแต่ชอบเผ็ดน้อยเลยครับ
ครับ
ก็มีหอมแดง ครับ หอมใหญ่ครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับขึ้นช่าย
ใช่นะครับ
ครับ ขึ้นช่ายก็
แล้วก็อันนี้ก็จะซอยให้มันเล็กหน่อย
ครับ
รสชาติของตัวเนี่ยมันจะออกอะไรรสชาติเค็มปะ
รสชาติเค็ม มีเปรี้ยวของน้ำมะนาวด้วยครับ
อืมแต่น้ำมะนาวเรายังไม่เห็นเลย
ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวปรุงรสตามชอบ
อืมก็จะมีใส่แบบว่าพวก น้ำตาลด้วย
น้ำตาลนิดหน่อยครับ
อืมดูไปมันก็จะเป็นแบบว่ารสชาติออกยำๆเลยเนาะ
ครับผม
แต่เป็นยำเป็นของทอดที่เป็นเอ็นไก่ทอด
ใช่ครับ ก็ โอ้โหน้ำ
นี่น้ำปลาอยู่นี่เลย
อันนี้ซอสครับพี่ครับผมซอสเราปรุงไปในตอน
อ่าซอสเหรอ
ในคลุกในเอ็นไก่
อ๋อตอนนั้นแล้วคลุกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับแล้ว
หอม อันนี้ตอนนี้ได้กลิ่นหอมนะฮะของแบบว่าเครื่อง
ก็เดี๋ยวมะนาวขาดมะนาวแป๊บนึงครับ
ครับ นี่นะนี่ขนาดตอนนี้เนี่ยยังไม่เสร็จนะน่าทานมาก นี่ เดี๋ยวรอบอลเขาแบบว่าเติมมะนาวลงไปก่อน
ครับก็มีมะนาว
ได้กลิ่นข้าวคั่วนะฮะได้กลิ่นของ พวกหอมหอมหัวใหญ่
ครับ ก็ใส่มะนาวไปเลยครับ นิดหน่อย
น่ากินอ่ะ คือบางคนที่แบบว่าเคยกิน เอ็นไก่ทอดมาตลอดเนี่ยใช่ไหมบางทีก็มันมีแบบเอ็นไก่ทอดที่ทำเป็นแบบนี้ด้วยแค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะขาดอะไร
ใช่พี่ ใส่น้ำปลาสักนิดหน่อยครับ
น่าทานอ่ะ คือจริงๆนะถ้าสังเกตตอนไปร้านรายการต้นเครื่องไปหลายร้านมาผมก็ยังไม่เคยได้กินแบบว่าเมนูนี้เลยจริงๆอ๋อท่านได้เนี่ย วันนี้จะเป็นร้านแรก จริงๆทานเป็นใส่กับข้าวสวยร้อนๆนะฮะหรือจะเป็นแบบว่ากับแกล้ม ได้หมดเลย
ก็
อันนี้จัดใส่จาน
ครับผม ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้
สีสันแบบว่าจัดจ้านมากเลยอ่ะ โหอันนี้เรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอา ผักเติมหน่อย แต่งหน้า
หอม <laughs> จริงๆ ได้ความร้อนของ ไก่เอ็นไก่ทอดใหม่ๆนะฮะ
ครับแล้วก็
นี่อ๋อนอกเราจะมีพริกแห้ง
ครับผม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วบอกชื่อเมนูนี้อีกรอบหนึ่งดิ
ยำเอ็นไก่แซ่บครับ
ยำเอ็นไก่แซ่บดูกันชัดๆหน้าตาสวยๆแบบนี้
ครับผม
นะฮะจากร้านอนุบาล3เดี๋ยวเมนูที่2ตามต่อไว้เป็นเมนูอะไรครับแป๊บหนึ่ง
ครับ
ลุยกันต่อในเมนูที่2นะครับซึ่งเมนูนี้ชื่อว่า
ลาบหมูทอด
ลาบหมูทอดนะฮะซึ่งแหมเครื่องปรุงนี่ไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่
ครับ
ก็จะเป็นอันนี้หมู
เป็นสไตล์เดียวกันหมูสับครับผมอันนี้เป็น
ใบมะกรูดทอดพริกทอด
ใบมะกรูดกับพริกทอดครับผม
นะครับอันนี้ก็จะมีใบมะกรูดเพิ่มอีก
ใบมะกรูดที่สับ
สับแล้ว
ครับผม
พริก
แล้วก็พริกข้าวคั่ว
กระเทียม ข้าวคั่วพูดผิด
ครับผมแล้วก็มีกระเทียม
กระเทียมเจียวอันนี้ไว้โรยหน้าแน่นอนเลย
เจียวครับเอาไว้โรยหน้าครับผม
นะฮะก็จะมีน้ำปลา
น้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็มีน้ำตาลชูรสแล้วก็เป็นพวกเกลือนิดหน่อย
โอเคอันนี้ก็คือง่ายๆแต่ก่อนเราจะไปทอดเราต้องคลุกของเราก่อนใช่ปะ
ครับ ใช่ครับต้อง
งั้นเริ่มเลยครับ
ครับผมก็นำ หมูสับ ก็จะใช้หมูสับนะครับ แล้วก็ปรุงก่อนอันดับแรก
อันนี้ก็จะเป็น
เกลือชูรส น้ำตาลอยู่ในนี้ครับ
อ๋อ ที่แรกนึกว่านี่เป็นน้ำตาลอันนี้เป็นชูรส
ชูรสครับ เกลือนิดหน่อยแล้วก็ น้ำปลา ครับผมหลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วลงไป
ครับพริก
ถือว่าใส่เยอะเหมือนกันนะ
เน้นพริกหน่อยนิดนึงแล้วก็มีน้ำมะนาว
ฮะ
ลงไปเลยในนี้นะ เราก็จะคลุกไปเรื่อยๆ
เมนูนี้เวลาลงไปทอดนี่ไอ้พวกพริกหรือว่าข้าวคั่วนี่มันจะลอยในน้ำมันพืชปะ
รอยหมายถึง
หลุดออกจากเนื้อหมูเวลา
หลุดออกไม่หลุดครับ
มันอยู่ในนั้นเลย
ใช่ครับมันจะอยู่ในหมูนะแล้วก็คลุกไปเรื่อยๆครับ
แต่ถ้าจริงเมนูนี้พริกแพงกลายเป็นแบบเอาเนื้อมาทำเป็นก็ได้ใช่ไหม
เนื้อวัว
ใช่แต่
ได้มั้งครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็น
ก็ไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าสมมติว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นลาบหมูทอด
อาจจะมีคนพริกแพลงไง ถ้ามาทำคลุกกินแบบนี้พอแล้วไปนึกถึงบอกว่าพวก
ครับ
ก้อยพวกเล็กไปซะถ้าเป็นเนื้อวัวนะ
อ่าใช่ใช่ครับ ก็เหมือนลาบก้อยแต่ว่า
แต่เราไปเอาไปทอด
เราจะเอาไปทอด แต่เราจะมีแตะแป้งนิดๆใช่ครับ
ให้มันเกาะกัน อือฮึ
ก็ บางคนเขาชิม ว่า ใช้ได้ไหมเราก็ดม
ดมครับเพราะว่าหมูกินสดไม่ไหว <laughs> อันนี้ก็ขยำจนกว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะเข้าเนื้อกันไปจริงๆ
ใช่ครับ ก็ขยำไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาใส่แป้งอีกนิดหน่อย
แป้งคือแป้งแบบเดิมที่เราใช้ทอดในเมนูแรกปะ
แป้งทอดกรอบแต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะครับใส่นิดเดียว ว้าว
อ๋อน้ำมันก็กำลังเริ่มเดือดแล้ว นะฮะ แป้งที่เราใส่นี่คือ จะเป็นแป้งที่แบบไม่ต้องผสมน้ำละ
ใช่ครับใส่
เพราะมันมีน้ำนี้อยู่ละ
ใช่ครับใส่ลงไปเลยครับ
เดี๋ยว เนี่ยอันนี้หน้าตานะครับ ก่อนที่เราจะผสมแป้งเพื่อให้มันติดกันเป็นก้อนแล้วก็เอาลงไปทอดให้มันสุกแล้วก็จัดพร้อมเสิร์ฟแม่ ตอนนี้นะฮะเราก็ผสมแป้งลงไปนี้เรียบร้อยนะฮะเราก็จะคลุกนานไหม
ครับ คลุกไม่นานครับเอาแป้งให้เข้ากันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นก้อน แล้วเราก็เอาลงทอด
ก้อนใหญ่ประมาณไหนพอคำหรือว่าเกินคำ
ถ้าเป็นที่ร้านก็จะเป็นพอดีคำครับก้อนเล็กๆใช่ครับ
อ๋อก้อนประมาณลูกปิงปองประมาณเนี้ย
ครับผมก้อนพอดีคำคำหนึ่ง ครับ
เนี่ยถ้าได้กลิ่นแบบหอมของพวกมะนาวคือมันเป็นลาบอะตอนนี้ได้กลิ่นอย่างนั้นแต่พอตอนทอดนะจะอีกกลิ่นหนึ่งเลยเดี๋ยวต้องคอยดู
ครับเดี๋ยวผมจะไปทอด
โอเคครับ
ครับผม ก้อนหนึ่งแล้วเราก็ลงทอด
อ้าวเหมือนที่เคยถามไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นว่าจะมีพวกพริกหรืออะไรลอยไหมไม่มีนะ มีอยู่นิดเดียว
ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นพวก ใบมะกรูดที่หลุดออก
อ่าฮะ
ครับตอนเราใส่เข้าไปในลาบทอดนะครับ
แต่ถ้าเป็นหมูชิ้นสับละเอียดอย่างเงี้ย มันสุกง่ายใช่ไหมไม่นาน
ครับผม ไม่นานครับ ก็ตอนแรกก็ไฟลงแล้วก็เดือดเลยแต่ว่า ทิ้งไว้ก็ลดไฟลงนิดนึงครับ ให้อ่อนๆหน่อย
แล้วนะฮะเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะฮะเตรียมจัดวางเสิร์ฟเลย
ครับ ใช่ลาบหมูทอด
นะครับ
ครับผม ก็หยิบใส่จานนะครับ มันก็จะมี หลุดบ้างเศษชิ้น
แต่เมนูนี้กินแล้วมันก้อนเงี้ยไม่แข็งใช่ไหม
ไม่แข็งครับมันก็
เคี้ยวกรุบกรุบกรอบๆไปได้เลย
ใช่ใช่ครับ ครับก็จะมีกลิ่นหอมของใบมะกรูด
ใช่ได้กลิ่นเลย
นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว
เทียมเจียว
ครับผม ก็มีเครื่องเคียง
อืม ครับเป็นใบมะกรูดทอดกับพริก
ใบมะกรูด กับพริกทอดครับ ใช่แล้ว ประมาณนี้ก็จัดจานให้สวยงาม
โอ้โห
นิดหน่อย
ต้องดม หอมหอมหอมกลิ่นลาบมันหายแต่คงจะอยู่ซึมอยู่ในนี้แล้วกับเมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ลาบหมูทอดครับผม
ลาบหมูทอดนะคะเรียบร้อยแต่เมนูต่อไปเนี่ยจะตั้งอยู่บนโต๊ะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปคุยกับบอลอีกรอบหนึ่งในช่วงเบรกที่3กับรายการต้นเครื่องครับอีกสักครู่เจอกันครับ
ได้ครับ
Hottest girl in the world.